สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง สู้ขู่สุคนสุหม่องสุบอน สบายดียามแรงๆพี่น้องตอนนี้กะ เบิ่งโมงก่อนพี่น้อง เอ่อสี่โมงพี่น้องสี่โมง สี่โมงหน่อยๆ แอนจี้โทรเข้ามานำพี่น้องว่า เพิ่นสิปั่นเขาว่าซั่นรถปั่นเขามาแล้วเพิ่นว่า แต่ว่าหน้าเฮาเนี่ยยังบ่ได้ปั่นพี่น้องมื้อนี้ก็รออยู่เมิดมื้อ รอรถปั่นเขาว่าสิให้เพิ่นมาปั่นให้ แต่ว่ารถเพิ่นก็เสีย ได้ซ่อมรถว่าซั่นทีมงานปั่นเขาก็ได้เลยยังบ่ได้มาอัน ยังบ่ได้มาปั่นให้ ยังซ่อมรถซ่อมรถแล้วเพิ่นก็สิออกไปปั่นให้เขาเจ้าอยู่ หน้าลุงซอง โอ้ย โอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พอดีน้องแอนจี้เพิ่นสิปั่นเขาพี่น้องโทรมาบอกว่ารถใหญ่ว่าซั่น จักสิใหญ่ส่ำใดแหละพี่น้องสงสัยรถอัน เขาเจ้าเอารถฮุนไดติดนะมาจัก แบบรถหกล้อลากนะมาจักเนาะใหญ่หรือน้อยส่ำใดไปเบิ่งนำกันพี่น้อง รอบสุดท้ายท้ายสุดของป้านุ้ย ของป้านุ้ยก็ได้ปั่นรอบหนึงแล้วได้เข้าสิบกระสอบ แล้วก็อันนี้เป็นรอบสองเนาะน้องแอนจี้คือกัน น้องแอนจี้ก็รอบแรกก็ได้สิบเอ็ดสอบรอบนี้ก็คือสิหมด เนาะมาลุ้นนำกันว่า สุเพิ่นสิได้จักกระสอบไปพี่น้องไปไปลุ้นนำกันปั่นพร้อมกันเลยมื้อนี้ของน้องแอนจี้กับของป้านุ้ย ปั่นพร้อมกันเลยมื้อนี้ไป โอ้มาฮอดแล้วพี่น้องบ้านนี้ แขวเลยรถใหญ่รถบ้านได้พี่
สบายดี
รถบ้านไหน
ร้านร้านเคยไปลาดเราเนี่ย
อันนี้ได้เลยไปลาดเอา
ลาดเราอยู่ปุ๊บ รถคันหนึ่งมานี่แล้วนี่มาในบ้าน มาแล้วก็
เขาจะไปปั่นมันไหม
บ่บ่เข้าไม่ได้กะ
เออ
บ่ว่าก็ว่ามือใหม่ซะก่อน
อ่า
กี่ว่าสิมาอยู่
ลอยตาใช้รถใหญ่เนี่ย
ว่าละหาเอาว่า
โอ้
ว่าละหา
ไปลัดเอากลางทางพี่น้องเอ้ย
ยินพักซีพักตุลังต้นผม เอาว่าไปลาดไปเลย
เอา โอ้เพื่องอยากไก่พุ่นเนาะ
เรื่องนี้กาย
แขวเลยพี่น้องรถรุ่นใหญ่เนี่ย รถหกล้อลาก
ลูกจะได้จักสอบเลยเนาะ
มารุ่นมารุ่นน้ำกันพี่น้องกองเขาปะนุ่ยก็ใหญ่ใหญ่เลย
ขอบความตัด
ใหญ่อยู่หัก เป็นกองเขาตัด รถหกล้อลากรุ่นเนี่ย ปั้นกับสิไว้เนี่ยจักหน่อยอยู่ มาลุ้นนำกันพี่น้องเขาตัดกองเขาใหญ่แต่ว่าสิมีแต่เฟืองบ่ซื้อสิมีแต่เข่าเลยพี่น้องเอ้ย ร้านเคยกับป้านุ้ยแล้วก็กับ หน้าหน้าบ่าวร้านเคยเนี่ยเพิ่นก็ขึ้นมาซอย ทีมงานเขาเจ้าจักคนเนี่ยสองสี่หกเจ็ด
สี่คน
ฮะ
สี่คนพวกมานำเอารถนะฮะนะมาขนซอยนะครับขนซอยเลยที่มาสิไปชี้
อันนี้ได้ เอา
สองคนนั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ
กูบ่ได้เชื่อแค่นี้
อ ชุมมันใส่เสื้อแขนยาวนั่น
เออบ้านนั้น บ้านนั้นนี่มันนักค่ำนี่
เออ
เพิ่มมานักค่ำ
อ่ะ
อันผมว่าเก่านะนี่ว่าท่านมาขนน่ะ
แม่นี่ไผก็อยากเลี้ยวพี่น้องเอ้ยจนได้มาเผาเอาพูดพูดพูด
แล้วก็อยากแล้ว จะได้มาขนน้ำมันเจ้าของรถ
นึก นึกว่าทีมงานเขาเจ้า
บ่ได้บ่แม่นได
เขาเจ้ามีสี่ห้าคนเนี่ย
สี่คนบอกคือว่า
สี่บ่
สี่หรือห้าห้าคน
สี่ห้าคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อีกสองคนผู้บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะก็คือมาเฝ้าเอารถว่าซั่น แล้วนี่ก็คือสิให้เขาเจ้าอัน ไปซีให้ไปปั้นให้อ่ะนะ จักฟุตพี่รุ่นนี่ หาหกฟุตบ่คือเจ็ดฟุตผมบ่
เป็นเจ็ดฟุตตัว หกฟุตเจ็ดฟุตผู้ใด ฮอดตัวใหญ่ใหญ่นะ
อ่า มันเครื่องใหญ่กว่า
ใหญ่
รถเขาใส่รถไถลากได้ เขาแม่นลงไปบ่ได้ดอกน้องคอยนะ
ฮะ
ลงไปบ่ได้ดอก
ได้บ่
ติดมันเป็นขี้ตม
เออแต่หันก็ยังค่านะค่านั่นก็ได้สุก
อ่า
ทางเขา
อ่า
น้องร้านเคยเนี่ยน่ะสอง สองรถอยู่กองอาหาร
ห่างนะพุ
ก็จะได้รถนั่นแหละ
อยากให้เลี้ยวไผก็ได้
แต่กูอยากสีกูอันนั่นก็โทรนำสนั่นอยู่เขาบ่แว่ให้
เออ
เคยสีนั่นก็
กระสอบนี่ซื้อมาจะใช้เนี่ยนะ
เอาน้ำเขาอันประโมนี้
โอ้ สอบหัวอาหารมึงสอบยังเนาะ
สอบอันนี้นั่น สอบเข่าอัน ในโรงงานกับพุ่นเขานะ
อ๋อ บ่ใหญ่ไปได้เนาะ รุ่นบ่ใหญ่ไปได้พี่น้องเนี่ย สามสิบกันหอดเนาะ ตามสอบหัวอาหารกันหอดกับสามสิบกิโลวะ
เออ
เทือกกับสีเศร้าปลายซ้ำ เครื่องใหญ่พี่น้องรุ่นเนี่ย
เครื่อง
ปั้นเฮิงเติบแล้วบ่นี่นะ
ก็เขาก็เริ่มปั้นนี่ได้
ไวไวอยู่เนาะ
เออบ่ได้เฮิงอะไรเนี่ย มาเดี๋ยวพอสิบห้านาทีแล้วบ่
เออ
พากันแล่นเข้ามานี่เลยโลด
โอ้ โบราณเคยไปลัดเอา ถ้าบ่ไปลัดก็ยันบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ มาดูรถมาแล้วมาโอ้ย มาถึงไก่เติบได้จังเนี่ย เออไก่เติบ
ได้ไอ้มาน้ำรถปั้นเขาวะเนี่ยเนี่ย โอ้โหผู้ใดก็ กำลังเขียวเขาพี่น้องช่วงนี้โค้งสุดท้ายท้ายสุด
มาข้ามแม่เขามาค้นน่ะเนี่ยเนี่ย
มา เออบริษัทเสือแขนยาวนะมาเฝ้าเอารถได้ฮะ ค้นเอาเขาน้ำ
ค้นเอาเขา
มาน้ำรถอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช่เนี่ยไม่ได้ข้าม
รถบ่ค่อยหลาย รุ่นนี้ก็คือสิแพงอยู่พี่น้องเอ้ย รุ่นใหญ่ ใหญ่กว่ารถอันที่ว่ามาปั่นให้ป้านุ้ยเมื่อก่อนนะเด้ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกเขาเจ้าใส่รถใหญ่ลาก รุ่นนี้ใส่กระสอบตรงเลยพี่น้องเอ้ย ตาสีอัน สิใส่กระถางตรงคืออันรถรุ่นน้อยบ่ได้ ตรงบ่ทันแน่นอน ต้องใส่กระสอบตรงอย่างเดียวเพิ่นว่า โอ้ป้านุ้ย <laughs> สิฮอดห้าสิบอยู่บ่นี่ สิได้ห้าสิบกระสอบอยู่บ่นี่ บืนยากพี่น้องบืนยาก แดดขนาดตอนบ่ายเฮาเนี่ย ท่านก็ได้เศร้ากว่ากระสอบ อันนี้ก็จะเป็นของร้านเคยพี่น้องเนี่ยเขา เป็นแบงไว้อยู่นี่ของร้านเคยนี่สองรถไถ อยู่ในรถไถอีกแน่ ของป้านุ้ยใช่ไหมเขตนี่เนี่ยเป็นเขตแบ่งกันไว้อยู่นะ กองน้ำกันบ่มี แอนชี่บ่มีผาอันไหนบ่มีผาลาน ก็เลยได้กองน้ำป้า คันเอาสิใส่กระถางตรงคือรถรุ่นน้อยบ่ไหวพี่น้องเอ้ยบ่ทันแน่นอน ตรงบ่ทันรถแหละ ขนาดกระสอบตรงก็ยังบ่อยากทันแล้ว อันนี้ผู้เพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะมาเฝ้าเอารถเด้นี่พี่น้องเอ้ยมาขนเขาซอย สองคน <laughs> มาขนเขาซอย อยากให้เข้าเจ้าไปซีให้เนาะอยากให้เพิ่นไปซีให้ก็เลยมาซอยซะก่อนมาสั่น ใส่หกล้อพี่น้องลาก รุ่นนี้ก็คือคือสิแพงเติบอยู่ราคาก็ได้ ขนาดรถไถลากก็ยังแสนหกบ่ได้รวมรถลากได้พี่น้องเนาะมีแต่รถอัน มีแต่เฮือนรถปั่นน่ะแน่อันแสนหกตัวอัน มาปั่นให้ป้านุ้ยสุดก่อนนะ รุ่นนี้น่าสิแพงกว่าอยู่ ไปร่วมรถลากอีกก็ห้อย หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยคิดว่า บ้านเฮาก็ยังเป็นจังซี่เลยพี่น้องเนาะยัง ใส่รถ อันนี้ปั่นเอาอยู่รถเกี่ยวยังบ่ทันได้ใส่ ส่วนหน่อยนะบ้านเฮาเนี่ยก็มีดำละเจ้าสองเจ้านี่แหละเบิดบ้านเนี่ยที่ว่าใส่รถเกี่ยว นอกนั้นก็มีแต่คนเกี่ยวเอาแล้วก็ใส่รถฟาดอันอย่างที่แหล้ว รถใหญ่พี่น้องรถใหญ่ เฟืองมันสิถมคอกงัวแหละ สิถมคอกแหละ อ้าวใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง กำลังสิแล้วกำลังสิแล้ว อันนี้ตัวที่ยั่งในเขาน้องแอนจี้อันเนี้ย เดี๋ยวจะมานับเบิ่งเขาปะนุ่ยว่าได้จักสอบ ข้าวเดียวพี่น้องเอ้ย ผมพอครึ่งชั่วโมงครับ เขา พุ่นกองจันพานอยู่ รอบสุดท้ายท้ายสุดของป้านุ้ย มารุ่นน้ำกันมารุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
แล้ว สอบจากใต้ สอบสอง
แห้งสิได้หน่อยกว่าเก่าบ่ ปีแล้วยังว่าสอบกากระต่ายเนาะ ปีนี้สอบอันนี้ อ๋อ ถอยรถไถมาใส่เลยพี่น้องบัดนี้ ย่าแต่ผู้โยนเข่าซ่าคนวะ ใครอยู่เฟืองโมมุนเนาะเครื่องใหญ่ปั้นก็ได้วะ เครื่องใหญ่ปั้นก็เฟืองมันบ่มุนวะ ถอยรถไถมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย อืมความสีแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้ว <laughs> มานำเอาไปบ่ปลาเลยว่าซั่น
เรียกขึ้นมาฮอดซอยแล้วแล้วแล้วถ้าเรียกครับก็ปล่อยแล้ว บ่ได้เด็ดขาดมีรถน้ำโล ไปหามันก่อนนั่นแล้วมัน บ้านมันมันเงื่อนน้องไร เอาเสียแล้วเอามาซอย
แอนจี้กำลังนับพี่น้อง
ฮะ
ฮะ
อะไรก็เดี๋ยวนี้
ทางของป้าของโตบ่
เออ ห้าสิบรวมพี่น้อง
ห้าสิบรวม
ทั้งน้องแอนจี้พี่น้องเอ้ย
ห้าสิบ นี่ก็สี่สิบ ที่ไปแล้วก็สิบเอ็ดพอพูด สี่ห้าสิบปลาย เอองานนี้บ่พลาดนะ
ฮะ เดี๋ยวเจ็ดสอบสองรถนะโอ้ <laughs>
เจ็ดกับมันสอบเต็มแล้วก็เข่าไม่ได้เข่านะ
เขาเขาเต็มบ่เขาบ่ไม่บ่มีเขารีบเนาะ
แม่น บ่มี
บ่มีเขารีบบ่มีเขารีบเอามาหน่อยสี่สิบ
ที่ว่าอยากได้สามสิบพี่น้องไว้สิแถมให้เพิ่น
อ่าบ่ฮอดซ้ำ
แถมให้ฮอดสามสิบ
น้ำปลาหนุ่ยได้สี่สิบกระสอบ ที่สุดก่อนนะแจ็คสอบเท่าไหร่
สาวเออสุดสิบ
ฮะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดบ่ทำไม่เรียกสิบเอ็ดบ่
สิบเอ็ดเทใส่สี่สิบก็พอดีได้ห้าสิบเอ็ด ของปลาหนุ่ยได้ห้าสิบเอ็ดกระสอบพี่น้องปีนี้ ของแอนจี้เด้สุดก่อนได้สิบเอ็ด
ไปบวกเจ็ดเป็น
สิบแปด
แต่ว่าสุดที่เก่ามากไม่แต่เขา
พอดีได้เศร้าแปดห้องแอนจี้ ว่าอยากได้สิบสอบบ่ฮอดซับ น้ำปลาหนุ่ยพอดีได้ อ่าห้าสิบพี่น้องห้าสิบเอ็ดกระสอบ มัดทง ปีหน้าพ่อกันไหมบาทนี่
นี่ฤดูกาลแล้ว
ปิดฤดูกาลพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคน สุหมองสุบอนที่ติดตาม อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเวิร์สุขุสุคนพี่น้องปีนี้ป้านุ้ยว่าปิดจ็อบแล้วว่าสั้น ปิดซีซั่นแล้วเพิ่นว่า
ปีนาปีนาพ่อ
ปีหน้าพ่อกันไหม สำหรับคลิปนี้สำบายดี